แทงให้มันลงอ่ะ จุดอะไรก็ได้ จะได้รู้ออกคิวตรงไม่ตรงไม่ต้องตบเยอะหรอกเหลืองเขียวช่องเงินชมพูดำ นั่นแหละ stop shot ก็ได้ มันจะได้ประเมินผลถูกไง เดี๋ยวบอกวิธีเล็งไปมัน แทงไม่ลงว่าเท่านั้น ออกคิวไม่ตรงอ่ะ แจ๋วอ่ะ เอาคิวตรงก็เป็นเนี่ย ไปรอไหนเหลี่ยมแม่นเหลี่ยมแม่นเหลี่ยมแม่นมันมีที่ไหนอ่ะ ถ้าเหลี่ยมแม่นลูกตรงแทงไม่ลงแล้วเหลี่ยมแม่นจะอยู่ตรงไหนอ่ะ มันออกคิวตรงเฉยๆแต่ก่อนออกคิวตรงอ่ะวิธีการซ้อมมันเป็นยังไงอ่ะ เข้าจมูกอันเนี้ยที่มันไม่ลงเนี่ย
แองซี
มันแรง พอมันแรงแล้วมัน ยาง cushion เป็นยางก็ดีดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อันนี้แทงแบบ
ตบสวยๆป๊อก
ขออัพลมหน่อย
เอาแค่ stop shot พอ stop shot พอแบบป๊ะ ป๊ะ ไม่ต้องแรงมากแต่ขาวมีพลังงานอ่ะ ป๊ะ เนี่ย มันไม่สะบัดแรงแล้วมันยาง cushion เขาเรียก cushion มันเป็นยางเข้านี่ดีดออกนี่มันจมเข้าไปนี่ก่อนสีอ่ะ นิ่งๆเอา line of shot ดีๆแนวแทง คางล็อกระนมล็อก ผ่านมือไม่หลุดคางไม่หลุดราวนมไม่หลุด สายตาไม่ละจะลูกเป่า ลวดขาวดึงพับปั๊บ โอ้โหยังติดแรงว่ะ
เปลืองกล้องนะเนี่ย
แทง stop shot มันไม่ใช่ใช้แรงนะมันแค่จุด B สวยๆเอง B อ่ะ แล้วก็พับหยุดหน้าลากพับเปาะ ไม่แม่น นี่มาถือกล้องดู stop shot แม่ต้องทำให้ดูอยู่เรื่อย
โอ้โหอาจารย์
มันไม่แรงขนาดนั้น
ต้องฝีมืออาจารย์แล้วครับ
stop shot มันไม่แรงขนาดนั้น เนี่ย เอาแนวแทงลงไปล็อก ล็อกเสร็จ แรงถ้าช็อตมันดังแค่นี้เองเนี่ย มันแรงที่ไหนอ่ะ
โอ้โห
มันไม่ได้โป๊ะอะไรขนาดนั้นล็อกลูกว่า
ของ
ปล่อยถึงมือเนาะ
โอ้โหของจริง
โอ้ยจันทบุรี
<laughs>
เอาแทงดีๆ มันไม่ได้แรงขนาดนั้นอ่ะ เอาลองเช็คถูกคิว เช็คถูกคิวดีๆอ่ะ เอาคิวเข้า line of shot อ่ะเดี๋ยวเรียกแล้วตัวลงไปหาคิวเขาเรียก check to cue ถ้าดึงคิวมาหาตัวก็เรียก cue to check แต่ว่าสุดท้ายสะพานมือไม่หลุดราวนมไม่หลุดสายตาไม่ละจมูกเป่าพับป๊อ เอาเหลือดำ บีมันก็ stop shot ได้แล้วระยะเนี่ย ลากพับป๊อ เหม็นต้องนางโคมคามเลยแค่นี้ โอ้ ใช่ หุย
เต็มเต็ม
คุณตาว่ะ ตาคนใส่แว่นอ่ะ สุดยอดแล้ว อ.แหยมจันทบุรีครับ